สปอยด่วนมหาเวทผนึกมารในตอนที่ สองร้อยหกสิบสอง สุคุนะปะทะกับยูโจหรือว่ายูตะนี่แหละกลางอาณาเขตสู้กันและริกะร้องไห้อย่างหนักโอบกอดร่างไร้ชีวิตของคนที่เป็นที่รักของเธอสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับมหาเวทผนึกมารทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นสปอยนะครับของมหาเวทผนึกมารในตอนที่ สองร้อยหกสิบสอง แต่ว่านะครับผมมีเรื่องจะแจ้งก่อนแล้วกันนะครับในตอนนี้เนี่ยก็คือเนื้อเรื่องนั้นจะสั้นมากๆจะมีเพียงแค่เก้าตอนเท่านั้นนะครับเนื่องจากอาจารย์เกเกะนะครับผู้แต่งการ์ตูนเนี่ยได้ป่วยอย่างหนักเลยนะครับซึ่งเป็นการป่วยกระทันหันด้วยนะครับจึงทำให้นะครับนับจากนี้ไปสองสัปดาห์นะครับมหาเวทผนึกมารนั้นก็จะงดเป็นพิเศษนะครับก็เป็นเพราะว่าอาจารย์ป่วยนั่นเองนะครับก็ขอให้อาจารย์นั้นสุขภาพแข็งแรงหายไวๆนะครับมาแต่งการ์ตูนให้พวกเรานั้นได้รับชมกันอีกโดยแน่นอนนะครับสำหรับมหาเวทผนึกมารในตอนที่สองร้อยหกสิบสองนั้นจะเป็นการต่อสู้กันนะครับของสุคุนะนะครับที่ปะทะนะครับกับยูโจนะครับคือง่ายๆนะครับผมเอาชื่อยูตะกับโกโจเนี่ยมารวมกันเอาเป็นยูโจไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับสองคนนี้งั้นเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าการต่อสู้ของสองคนนี้นะครับจะดุเดือดสมการรอคอยหรือเปล่านะครับเพื่อไม่เสียเวลาไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยและอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยโดยเริ่มตอนมาเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้วนะครับหลังจากที่สุคุนะนั้นได้ทำการกางอาณาเขตนะครับแล้วก็ยูโจหรือว่ายูตะของเรานั้นเนี่ยก็ได้กางอาณาเขตในการต่อสู้ด้วยนะครับซึ่งทางด้านยูโจยูตะเราเนี่ยก็สามารถกางอาณาเขตได้อย่างสำเร็จนะครับจากที่ก่อนหน้านี้ก็เป็นกังวลใช่ไหมว่านะครับในตัวของยูตะนั้นเนี่ยเมื่ออยู่ในร่างของโกโจแล้วจะสามารถกางอาณาเขตได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันคนละคนกันไงเหมือนมาเข้าอยู่ในร่างของเขาปรากฏว่าสามารถใช้ได้และใช้ได้ดีด้วยนะครับโดยสามารถบีบอาณาเขตนะครับของการกางอาณาเขตของตนเองนั้นนะครับให้เล็กลงนะครับเหลือเพียงแค่เท่าลูกบาศก์เท่านั้นนะครับซึ่งจริงแล้วหากใครย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับโกโจซาโตรุนั้นก็เคยทำได้แบบนี้โดยหลังจากนั้นจะมีกล่องบรรยายขึ้นมานะครับโดยได้มีการอธิบายแหละครับว่านะครับมันเป็น small barrier นะครับหรือว่าการบีบอัดเขตแดนนะครับให้เล็กลงนะครับซึ่งก็เป็นรูปแบบเดียวที่ผมพูดไปนะครับที่โกโจซาโตรุนั้นเคยใช้นะครับเพื่อทำการต่อต้านนะครับอาณาเขตแบบเปิดของสุคุนะนะครับซึ่งมันเป็นรูปแบบวิธีและกันที่สามารถต่อกรนะครับในตัวของสุคุนะในอาณาเขตแบบเปิดของสุคุนะได้ซึ่งจะใช้เวลาประมาณสามนาทีนะครับในการต้านทานนะครับอาณาเขตนะครับอย่างเทวคารซ่อนมารหรือว่าอารามส่งซ่อนมารของทางด้านสุคุนะได้ และก็ได้มีการอธิบายแหละครับว่าสาเหตุที่ยูตะนั้นนะครับสามารถทำสิ่งนี้ได้เลยนะครับเป็นเพราะว่ายูตะนั้นได้ทำการฝึกมาแล้วนะครับโดยการสลับเปลี่ยนวิญญาณนะครับเพื่อฝึกกับโกโจมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับก็มีการเตรียมพร้อมไว้ก่อนหน้านี้แล้วแหละในกรณีที่โกโจนั้นต้องเสียชีวิตลงไปนะครับซึ่งเท่ากับว่ามันก็มีการขออะไรเรียบร้อยนะครับอย่างที่เราได้เห็นนั่นแหละในตอนที่แล้วซึ่งทางด้านยูโจหรือว่ายูตะนั้นก็ได้ทำการคำนวณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าด้วยความเหนื่อยล้าของสุคุนะที่สู้มาก่อนหน้านี้ถูกลดทอนพลังต่างๆมากมายนะครับจึงทำให้เขานั้นสามารถทนได้แน่นอนนะครับประมาณสามนาทีนะครับแบบที่อาจารย์โกโจเคยทำในการต่อสู้นะครับกับสุคุนะหลังจากนั้นนะครับก็จะมีกล่องบรรยายขึ้นมานะครับโดยได้บอกแล้วครับว่าสุคุนะนั้นได้ต่อสู้ด้วยการลดเขตแดนของตัวเองลงเพื่อล้อมเขตแดนนะครับของยูตะเอาไว้และทำการกำจัดนะครับเวลาที่จะใช้อารามส่งซ่อนมานะครับให้เหลือเพียงแค่เก้าสิบเก้าวินาทีนั้นทิ้งไป ยูโจหรือว่ายูตะของเรานั้นเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับก็เลยพูดกลับใส่สุคุนะภายในระยะเวลาเพียงแค่สามนาทีฉันจะสร้างความเสียหายให้แกมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อให้แกนั้นไม่สามารถใช้อาณาเขตเทวคารซ่อนมารได้อีกสุคุนะเมื่อได้ยินแบบนั้นจึงตอบกลับไปในทันทีฉันเนี่ยก็จะทำลายพื้นที่ไร้มาตรอาณาเขตของแกเหมือนกันภายในสามนาทีเรามาลองดูสิว่าอาณาเขตของแกเนี่ยจะเป็นยังไงอีกทั้งการขยายอาณาเขตของฉันนั้นเพื่อจะฆ่าทุกคนที่แกรู้จักยังไงล่ะหลังจากนั้นนะครับเราจะเห็นว่ายูตะนั้นนะครับพยายามยื้อตัวสุคุนะเอาไว้นะครับและพยายามใช้ท่า อาโอนะครับซึ่งเป็นท่าของโกโจนี่แหละในการโจมตีเข้าใส่สุคุนะนะครับแต่สุคุนะนั้นใช้แขนของตนเองนั้นในการปัดนะครับเพื่อทำการหลบนะครับและใช้จังหวะนี้นะครับในการดึงนะครับทางด้านของยูตะเข้ามาและทำการต่อยเข้าไปนะครับที่หน้าของยูตะนะครับแบบรัวๆเล่นเอายูโจยูตะเรานั้นนะครับถึงกับงงเลยนะครับว่าทำไมกันสุคุนะนั้นถึงต่อยโดนเขาด้วยนะครับซึ่งได้ผมเดานะก็ feeling แบบว่ายูตะอาจจะเห็นว่าเฮ้ยฉันเนี่ยน่าจะสามารถหลบได้นะอาจแต่อาจจะเป็นเพราะไม่ชินร่างหรือก็แล้วแต่เลยไม่สามารถที่จะหลบได้น่าจะเป็น feeling แบบนั้นนะครับเลยทำให้ยูตะนั้นเนี่ยก็อยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่เหมือนกันนะและเขานั้นก็คิดได้แหละครับว่าสุคุนะกางอาณาเขตในตอนนี้และขยายอาณาเขตไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อทำการเจาะมุกเกนนะครับของโกโจนะครับที่ยูตะใช้อยู่ในปัจจุบันนี้และหลังจากนั้นนะครับเราจะเห็นว่านะครับทางด้านของสุคุนะนั้นเมื่อเห็นว่าตัวเองได้เปรียบนะครับจึงยิ้มมานะครับแบบคนร้ายๆนะครับแล้วก็พูดเลยแหละว่าพวกที่อยู่นอกอาณาเขตในตอนนี้เนี่ยเจ้าพวกนั้นเนี่ยจะไม่มีทางรู้อะไรเลยว่าภายในอาณาเขตของฉันกับแกนั้นเนี่ยทำอะไรบ้างเพราะว่าอีกาของเมเมนั้นเนี่ยไม่สามารถเข้ามาในนี้ได้แล้วก็เป็นการจบตอนไปนะครับอย่างเหี้ยมโหดแฟนคลับมหาเวทผนึกมารเลยนะครับโดยจะเป็นภาพนะครับที่ริกะนั้นทำการกอดนะครับร่างของยูตะเอาไว้นะครับเป็นร่างยูตะจริงๆนะไม่ใช่ร่างยูโจที่เราเห็นนะเป็นริกะนั้นร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจนะครับที่เห็นยูตะนั้นนะครับเป็นร่างที่ไร้ชีวิตโดยเธอกอดเอาไว้นะครับด้วยความเศร้าเสียใจแบบสุดๆซึ่งอันนี้ยังไม่ confirm นะครับมันหมายถึงว่านะครับยูโจตายหรือเปล่านะแต่อาจจะเป็นแบบความเศร้าเสียใจของทางด้านริกะก่อนหน้านี้นะครับเพราะอย่างที่รู้เลยครับว่าทางด้านของยูตะนั้นอาจจะไม่สามารถกลับไปร่างเดิมของตัวเองได้อาจจะเป็นความเสียใจในจุดนั้นมากกว่าก็ต้องรอเฉลยต่อในตอนหน้านะครับแต่ว่าในตอนนี้นะครับก็เป็นการจบไปสำหรับมหาเวทผนึกมารก็อย่างที่ผมบอกแหละครับว่าอาจารย์นั้นป่วยนะครับจึงทำให้ก็น่าจะเขียนได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ป่วยเสียก่อนนะครับแล้วก็เป็นการจบไปแบบพีคๆเลยก็ต้องมารอลุ้นดูเลยครับว่าตอนหน้าจะเป็นยังไงนะครับโดยส่วนตัวผมนะผมคิดว่ายูโจเนี่ยมันยังไม่ตายหรอกครับมันเป็นแบบว่าภาพที่ริกะอาจจะเศร้าก่อนหน้านี้นะครับที่แบบว่าเห็นยูตะนั้นต้องสละชีวิตตัวตนของตนเองไปนะครับเพื่อไปอยู่ในร่างของโกโจนะครับน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่าแต่เราก็ต้องไปรอดูนะครับในตอนหน้าที่จะเฉลยอีกทีนะครับแต่ว่างดไปสองอาทิตย์นะครับก็ต้องไปรอดูแหละครับว่าเมื่อถึงตอนนั้นจริงๆแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับและตอนนี้นะครับเดือดคุ้มค่าสมการรอคอยหรือเปล่าก็คอมเมนต์แสดงความเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยเพราะเชื่อว่าแฟนคลับมหาเวทผนึกมารทุกคนนั้นก็คงจะเฝ้ารอนะครับที่จะรับชมในตอนนี้อยู่นะครับก็คอมเมนต์มาเยอะๆเนาะและเหมือนเดิมนะครับอยากจะรับชมอะไรเกี่ยวกับมหาเวทผนึกมารก็คอมเมนต์มาจัดให้ตามคำขอแน่นอนสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ